สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ด และกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปงานเงินความรักโชคลาภของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนงานเงินความรัก ขอดูพลังงานของไพ่พื้นดวงชะตาสิบใบ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอร์สนะครับ ขอเปิดพื้นดวงชะตาให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน เป็นพลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของสิบไม้เท้า ความพยายาม ความทุ่มเท ความรับผิดชอบ หน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นของคุณก็ได้ มีพลังงานการแบกความรับผิดชอบ ภาระหน้าที่ต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน เป็นพลังงานของ ไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย หรือมีพลังงานการติดต่อสื่อสารพูดคุยกลับมากับคนอดีตก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว ความห่วงใยซึ่งกันและกัน การที่มีความหวังถึงเรื่องอนาคตครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์ก็ได้นะ มีพลังงานของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะที่จะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคนที่รับข้าราชการก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางหรือทหารตำรวจได้ มีพลังงานของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานของความมี sense ความมีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของคนที่ขยันและตั้งใจในการทำงานของคุณก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ เป็นพลังงานของ Queen เนี่ย ความมี sense ความมีลางสังหรณ์ การคาดคะเนในเรื่องอนาคตข้างหน้าของคุณ ช่วงนี้ชาวธาตุลมเป็นพลังงานความมี sense แรงในความรู้สึกของคุณนะ มีพลังงานของสิบเหรียญ ความมั่งคั่ง ความมั่นคง ทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้นของคุณนะ เป็นพลังงานของความมั่นคงทางด้านการเงิน ภายในครอบครัวของคุณก็ได้นะครับ เงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มขึ้นเป็นพลังงานการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ หรือมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้ คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ หรือมีการที่เรามีการเริ่มต้นใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การที่มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของเราเองก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานแห่งการเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ความคิดใหม่ ก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่เรามีความคิดใหม่ๆในช่วงนี้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการคิงถือเหรียญ เป็นพลังงานแห่งความช่วยเหลือนะที่จะมีพลังงานของในความคิดมีคนที่เข้ามาคอย support คอยดูแล เราก็ได้นะมีพลังงานของผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน กันและกันอยู่นะมีพลังงานการที่มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของเราก็ได้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานของเรานะครับมีไพ่พลังงานของหกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆมีพลังงานของคนเก่าๆที่ยังวนเวียนยังวนเวียนอยู่ในความรักในความสัมพันธ์กับความกับเรื่องความรักของคุณอยู่นะในช่วงนี้ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับเป็นไพ่พลังงานแห่งการที่ การหลีกหนีจาก โลกภายนอกก็ได้นะในความรู้สึกของคุณอาจจะมีพลังงานกับการวุ่นวายอยากที่จะหา การที่ ให้กับตัวของตัวเองหา สิ่งใหม่ๆให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการฝนและหิมะตกลงมาจาก สวรรค์ และอยู่บนพื้นดินเพื่อลดน้ำในความรู้สึกที่มันกระชุ่มกระชวยในหัวใจของคุณอาจที่จะมีพลังงานการที่เรามี สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหรือการหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของตัวเองหรือความสุขที่อยู่กับตัวของตัวเองก็ได้การลดน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานความ มั่นคงนะเป็นพลังงานการที่เราอาจที่จะมีพลังงานความเชื่อมั่นในตัวของตัวเองชาวธาตุลมนี่เป็นพลังงานคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆของคุณเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่มองความหวังเป็นมองเป็นคนที่มองทุกๆอย่างในอนาคตข้างหน้าหรือในปัจจุบันของเราการวางแบบแผนและการวางเป้าหมายให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นไพ่พลังงานของเฟฮุตเป็นพลังงานความมั่งคั่งความมั่นคงนะมรดกทรัพย์สินเงินทองของคุณการครอบครองความมีโชคดีในช่วงนี้การได้รับสิ่งใหม่ๆ นะอของคุณโอกาสต่างๆของคุณก็ได้โอกาสที่คุณไขว่คว้าโอกาสการเริ่มต้นต่างๆด้วยตัวของคุณเองนะครับการงานช่วงนี้เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอร์สไพ่สิบใบนะมีไพ่พลังงานความพยายามและความทุ่มเทการที่ทำหน้าที่ในความรับผิดชอบของเราก็ได้หรือการแบกภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆของคุณนะครับเป็นพลังงานความเข้มแข็งเป็นพลังงานความอดทนเป็นไพ่แห่งการฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาในชีวิตของคุณนะเป็นพลังงานการเริ่มต้นโอกาสที่ดีในช่วงนี้ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนเป็นไพ่แห่งความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใยในครอบครัวของคุณอยู่ก็ได้นะในช่วงนี้ทำเรื่องความรักอาจที่จะมีพลังงานของเกณฑ์ที่มีคนเก่าๆอยากกลับเข้ามาปรับความเข้าใจขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือความรักช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการ ที่มีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินกันพฤษภกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับอาที่เป็นชาวกรกฎลัคนากรกฎก็ได้นะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาหรือการพบเจอกันในสายออนไลน์ก็ได้นะบางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังนะครับอ่าหรืออาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ เคย เราเคยช่วยเหลือก็ได้นะอาที่เป็นพลังงานของคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support ซึ่งกันและกันกับคุณก็ได้นะครับอขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนก่อนนะอ่า เป็นไพ่พลังงานของ Devil นะเป็นพลังงานความเจ้าชู้ความหลอกลวงความพันธนาการในความรู้สึกยังเอาใครออกจากความคิดยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้นะอาที่จะเป็นพลังงานการที่เรามีทรัพย์สินด้วยกันยังมี ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอยู่มีลูกด้วยกันแล้วก็ได้เคยเป็นครอบเป็นครัวยังตัดกันไม่ขาดนะครับเป็นพลังงานการไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเป็นพลังงานการเดินหน้าไปข้างหน้าของคุณปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆในตัวของคุณมานะครับมีไพ่พลังงานของห้าดาบการเลิกลาการหย่าร้างการที่มีอีโก้ใส่กันการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันมีคนที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นได้ที่มือของเรานะครับมีไพ่พลังงานของ Nine of Cup เป็นไพ่ของกัลยาณมิตรที่ดีนะอาจที่จะมีพลังงานการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเคลียร์ใจในความรู้สึกเปิดเผยในความรู้สึกที่ผ่านมากันและกันต่างฝ่ายต่างต้องลดพลังงานของการที่มีอีโก้ใส่กันการที่ยังไม่ยอมซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ The Magician เป็นไพ่ของความที่มีความรู้คนที่มีความสามารถเป็นไพ่ของดาวพุธเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยก็ได้นะเป็นคนที่ชอบหาความรู้ให้กับตัวของตัวเองเสมอ เป็นคนที่รอบรู้นะอ่าหรือมีพลังงานการที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกๆวันของเราการเรียนรู้ทุกอย่างเราไม่มีมีมันไม่มีที่สิ้นสุดในการที่เราเรียนรู้ในทุกๆวันของเรานะครับมีไพ่พลังงานของการ move on ออกมากับปัญหาที่ผ่านมากับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่ไม่ได้รับการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันการพายเรือสู่เส้นทางของเรากาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะมีไพ่พลังงานของเดทจบเลิกราเพราะไม่ไม่ไม่การหมดที่สิ้น ถึงความทุกข์ความเศร้าความเสียใจหรือการที่เรารู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงความพลัดพรากความผิดหวังมีอยู่เสมอทั้งความสุขความทุกข์ที่จะเข้ามาให้กับเราเราจะก้าวเดินผ่านไปทุกเรื่องราวทุกวันเวลาที่เป็นของเรานะครับมีไพ่พลังงานการสี่ดาบการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองการกลับมานิ่งการกลับมาพักผ่อนให้กับตัวของตัวเองหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียวมันเหมือนเหมือนเราไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราหวังไว้อย่างที่เรา ตั้งเป้าหมาย กับคนคนหนึ่งไว้ก็ได้นะความอึดอัดความไม่ได้เติมเต็มเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีไพ่พลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของการความคิดความมีกำแพงยังมีพลังงานความมีบาดแผลในความรู้สึกอยู่ยังมีกำแพงในความรู้สึกในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานการติดต่อกลับมาพูดกลับเข้ามาคุยเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะเป็นพลังงานของ Queen of ครับราชินีถือถ้วยถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณถ้วยใบนี้คุณจะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่ดูค่าสายน้ำนะครับเป็นพลังงานของราชินีแห่งสายน้ำเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่ดูแลห่วงใยใครแล้วดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่คอยดูแลและเกื้อหนุนกับคนที่คุณรักนะมีไพ่พลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดี Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองนะครับสิบเหรียญความมั่นคงความมั่งคั่งเงินเก็บเงินก้อนช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการที่ได้รับเงินก้อนของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะมีไพ่พลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอาจที่จะติดแงกคิดถึงนะอ่าเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงในตอนเนี้ยเขาอาจที่เป็นฝ่ายคิดถึงในความรู้สึกของคุณหรือเขาไปเสียใจผิดหวังกับเรื่องความรักไม่มีใครที่ห่วงใยเขาไม่มีใครที่ดูแลเขาหรือคำพูดคำจาที่เขาไปดีลกับคนใหม่คุยกับคนใหม่ไม่มีใครที่ห่วงใยเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้แก่กันและกันหรือคุณเป็นคนที่เคยวางแบบแผนด้วยกันวางอนาคตด้วยกันมีมุมมองเดียวกันมีสิ่งต่างๆเดียวกันเป็นพลังงานความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าเป็นไพ่แห่งการฝ่าฟันต่ออุปสรรคอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดคุณจะสามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับเป็นพลังงานการลงหลักปักฐานการสร้างรากฐานให้กับอนาคตของตัวของเราเองหรือมีพลังงานการที่เราเคยพูดถึงเรื่องการมั่นหมายกันและกัน แล้วก็ได้นะแต่แต่กับสิ่งที่เขาทำกับเรา อาจที่จะมีการที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทำให้เราต้องรู้สึกที่จะต้องเดินออกจากความรักความสัมพันธ์เพื่อมาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้นะเออมีพลังงานการที่ เรามองแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับอนาคตข้างหน้าของเราเป็นการขยับขยายในสายงานของคุณก็ได้การค้าการขายการขยับขยายสาขา ต่างๆของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานการลงทุนในช่วงนี้ของชาวธาตุลมก็มีนะที่จะเป็นพลังงานการที่เรามองการค้าการขายระหว่างประเทศก็ได้นะ สองไม้เท้าเนี่ยเป็นการค้าการขายระหว่างประเทศก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีของคุณนะขอดูพลังงานของ ในปัจจุบันนะครับเป็นพลังงาน ขอดูพลังงานของไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนมีพลังงานการแบก กับสิ่งต่างๆความกดดันต่างๆคุณอาจที่จะมีพลังงานการที่เป็นความเก่งในตัวของตัวเองการมองถึงอนาคตการวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับเป็นไพ่ของสามไม้เท้าเนี่ยเราอาจที่จะมีพลังงานการมองไปข้างหน้าไม่หันหลังยอมมองย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็ได้การปิดกั้นการมีกำแพงการลังเลในการตัดสินใจในช่วงนี้ของคุณอยู่ก็ได้นะมีการที่จะต้องมีทางเลือกต่างๆของคุณโอกาสต่างๆคุณจะเลือกโอกาสที่ชัดเจนกับตัวของตัวเอง ในสิ่งที่ด้วยเซนส์ของคุณนะด้วยความรู้สึกของคุณนะคุณจะสามารถตัดสินใจก้าวผ่านต่างๆในสิ่งที่คุณตัดสินใจไปได้นะครับการเดินหันหลังให้กับสิ่งที่ มันอาจที่จะไม่ใช่ ของเราก็ได้นะ คนคนหนึ่งที่ผ่านไปแล้ว เขาอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้ การที่เราเคยหันหลังให้กับความรู้สึก แต่มันยังมีพลังงานของเป็นพระจันทร์ อาจที่จะเป็นพลังงานความที่เรายังคิดถึงที่เราเคยห่วงใยเขา ที่เราเคยดูแลเขา ที่เราเคยทำเพื่อเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของสองถ้วย การพบเจอคนที่เข้ามาเติมเต็ม พบเจอคนที่เข้ามาคอยห่วงใยซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้แก่กันและกัน เป็นคู่กันและกันก็ได้นะ ในความรักอาจที่จะมีพลังงานการพบเจอคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของห้าเหรียญ วันเวลาที่คุณโดดเดี่ยว วันเวลาที่คุณอ้างว้าง วันเวลาที่คุณเดินตามใครสักคนหนึ่งกับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งดีๆที่คุณเดินตามเขาในสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขา ในวันเวลาที่เรานิ่ง ในวันเวลาที่เราหยุดเดิน ในวันเวลาที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของเราเอง ในวันเวลาที่เรากลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น มีคนเก่าๆคิดถึงสิ่งดีๆ คิดถึงวันที่เราอาจที่จะเคยหันหลังให้กันแล้ว หรือการปิดกั้นการบล็อกกันไป การนิ่งเงียบกันไปเนิ่นนาน ทำให้เขาอาจที่จะจะไม่รู้ที่จะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณยังไง เพื่อจะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Fool เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ได้เสมอนะครับ เป็นพลังงานความคิดถึงความโหยหากับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ มีคนที่ลังเล มีคนที่สับสนในความรู้สึกของเขาตอนนี้ค่ะที่จะเป็นพลังงานคนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงสับสนในความรู้สึกลังเลในการตัดสินใจ อยากติดต่อกลับเข้ามาพูด กลับเข้ามาคุย กลับเข้ามาเคลียร์ใจกัน แต่เหมือนเหมือนมีการที่ยังปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปอยู่ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานแห่งการอยากกลับเข้ามาขอโอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่ง หรือมีพลังงานกัลยาณมิตรในช่วงนี้ก็ได้ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่ากัน คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะ อ่า มีพลังงานความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นไพ่แห่งความเข้มแข็งและกับสิ่งที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณเข้มแข็งขึ้น คุณแข็งแกร่งขึ้นในความรู้สึกของคุณ คุณจะเดินหน้าสู่เส้นทางต่างๆของคุณ หรือการทำงานของคุณ หรือในสายงานของคุณก็ได้นะ มีไพ่แห่งการแอบสืบแอบส่อง The Star ความสุขความสมหวัง แสงดาวแห่งศรัทธา หรือความโดดเด่นในตัวของคุณ เป็นไพ่พลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นความสนุกความร่าเริงสดใสในตัวของตัวเอง The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ ช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้นะครับ เป็นพลังงานการปิดกั้นการแข่งขันในหน้าที่การงานก็ได้นะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยการแข่งขันในด้านการงานของคุณ อาจที่จะมีการที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้ต่อยอดให้กับตัวเองในช่วงนี้นะครับ มีพลังงานความโดดเด่น ความสดใส ความสำเร็จที่รอคุณอยู่ ชื่อเสียงก็ได้นะ ความโด่งดัง หรือคุณมีชื่อเสียงในแวดวงในการทำงานของคุณก็ได้ เป็นคนที่มีคนที่รู้จักเยอะ เป็นคนที่มีคนที่ รู้จักเยอะก็ได้นะอ่ามีไพ่พลังงาน King of Wands ราชาถือไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานของคนที่ มุ่งมั่นมุมานะ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ ทุ่มเทแต่กับเรื่องงานและก็เรื่องอนาคตของคุณก็ได้ เป็นคนที่ ทุ่มเทนะที่จะมีออกพลังงานแห่งการที่เราทุ่มเทกับงานนะ เป็นสิ่งดีๆ โชคดีสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ โชคแบบฟุกๆก็มีนะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน เป็นไพ่ของจัตติกชาวตุลลัคนาตุล เป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะ หรือมีพลังงานคนที่รับข้าราชการก็ได้นะครับ มีพลังงานของจัตติกเนี่ยเป็นพลังพลังงานการที่คุณเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนวางแนวคิดต่างๆ ให้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ เป็นพลังงานการลงทุนในช่วงนี้ หรือการรอคอยผลผลิตผลกำไร การเก็งกำไรในช่วงนี้ของคุณอาจที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเก็บเงินก้อนโชคดีๆเข้ามาหาคุณแล้วนะครับ มีไพ่พลังงานของ King of Cup อาจที่จะมีพลังงานของของพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการพบเจอพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นพลังงานของคนที่เอาใจเก่งดูแลเก่ง และก็มีการที่มีเสน่ห์เข้ามาทักทายคุณนะอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันคิงเหรียญมีพลังงานของคนที่ออกคนที่จะเข้ามาคอย support กับคุณคอยดูแลและคอยห่วงใยซึ่งกันและกันนะคนที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของคนที่ มี คนที่เป็นบุพเพ เป็นคู่คนที่คุ้นเคย เป็นคู่คนที่สัญญาร่วมกันมาก็ได้นะอ่าครับอดีตนะเป็นพลังงานของการพบเจอคู่สัญญา พบเจอคู่กัลยาณมิตร เป็นคู่คนที่เหมือนมีบุพเพนำทาง พบเจอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันนะคอยดูแลและคอย support ซึ่งกันและกันนะครับ คนคนนี้อาจที่จะมีพลังงานของความห่วงใยคนที่เก่งในทุกๆด้านมีทั้งความขยันมีทั้งการ active ตัวเอง มีคนที่เป็นคนที่เอาใจเก่งและดูแลและห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะอขอดูพลังงานของ คนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับอ ขอดูพลังงานของ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่พลังงานของหนึ่งดาบ Eight of Swords ในความคิดของคุณคุณอาจที่จะอยากได้รับความชัดเจนกับคนคนหนึ่งหรือการที่ตอนนี้เรายังไม่ได้ชัดเจนในกันและกันก็ได้นะหรือยังยังที่ยังคบกันอยู่หรือยังที่มีคนเก่าๆอาจที่กลับมาขอคืนดีแล้วแล้วยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นในความรักในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนซึ่งกันและกันก็ได้นะครับกับสิ่งที่คุณรอคอยคุณอาจที่จะไม่รอคอยกับความรู้สึกแล้วก็ได้ความเข้มแข็งความชัดเจน เป็นพลังงานของความเป็นผู้นำในตัวของตัวเองนะ King of Swords เนี่ยคุณเป็นคนที่เป็นความเป็นผู้นำครอบครัวเป็นคนที่มองถึงอนาคตเป็นคนที่มองถึงความหวังความฝันโอกาสข้างหน้าของคุณโอกาสมีไว้ให้คน ที่ฝ่าฟันไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าและก้าวไปข้างหน้าของเรานะอาจที่จะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้สร้างโอกาสให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับเป็นพลังงานของสายลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่พัดผ่านไปแล้วในความรู้สึกที่ผ่านมาความเข้มแข็งความชัดเจนกับตัวของตัวเองการก้าวไปข้างหน้าของเรานะครับเป็นไพ่พลังงานของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเหมือนกันนะอาจที่จะเป็นพลังงานของเราอาจที่จะมีการวางแบบแผนในกลยุทธ์ต่างๆในสิ่งที่เราจะก้าวไปข้างหน้าของเราในสิ่งเส้นทางแห่งเป้าหมายในตัวของเราก็ได้นะมีไพ่พลังงานแห่งการที่มีการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ Judgment ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นพลังงานของของไพ่ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นหรือมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะมีไพ่พลังงานของคนเก่าๆอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์เศร้าเสียใจการแก้ กรรมก็คือการแก้พฤติกรรมและการกระทำของตัวของเรานะครับไม่มีใครที่แก้กรรมให้คุณได้นะมีพลังงานของเดอะสตาร์ความสุขความสมหวังแสงดาวแห่งศรัทธา การอธิษฐานต่อจักรวาล แรงดึงดูดสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันมันเหมือนอย่างที่ยังตัดกับความคนรักความรักเก่าๆคนเก่าๆยังไม่ได้นะครับเป็นพลังงานของราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานของราชินีแห่งความมั่งคั่งราชินีแห่งความมั่นคงในในการเงินของคุณในตอนเนี้ยคุณอาจที่จะมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นความมีเสน่ห์ของคุณ คิงกับควีนต้องเป็นพลังงานที่คู่กันเกื้อหนุนกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับคนที่จะเข้ามาอาจที่จะต้องเป็นพลังงานการที่เราคอยเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันคอยทุ่มเทคอย ทำเพื่อกันและกันเป็นพลังงานของการเป็นมีไพ่คู่เข้ามาเป็นคนที่เกื้อหนุนเกื้อกูลอยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคตอยู่ด้วยกันแล้ว สร้างสรรค์ให้กับชีวิตของกันและกันนะเป็นพลังงานการ move on ออกมากับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นไพ่พลังงานของแปดไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมีพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชาวธาตุลมคำอธิษฐานของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ หรือช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจที่จะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือ หรือฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้นะอาอาจที่จะมีพลังงานการที่เราทำอะไรแล้วเรามีสติในทุกๆวินาทีในทุกเวลาของเราเราจะมีสติแล้วก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆที่เราจะต้องแก้ไขในอนาคตของเราในเป้าหมายของเราในการวางแบบแผนของเรานะครับเป็นพลังงานของ The Lover ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักก็ได้หรือการพบเจอ คนที่เข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักของเราก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานเก้าเหรียญเนี่ยโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความมีเสน่ห์ในตัวของตัวของคุณนะครับมีไพ่แห่งการที่ มีคนที่มีเสน่ห์มีคนที่อยากที่จะเข้ามาคุยมีคนที่อยากจะเข้ามาทักทายหรือเขาอาจที่จะมีคนที่กลัวคุณไม่ให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่เคยทำผิดพลาดไปหรือเปล่าในวันนี้คุณมีรอยยิ้มขึ้นในวันนี้ที่คุณมีความสุขขึ้นเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่เสียใจในความรู้สึกเองซะมากกว่าก็ได้นะคนเก่าๆคนเดิมๆของคุณเนี่ยอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ เสียดายคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยปกป้องคนที่เคยดูแลเขาทุกๆอย่างก็ได้นะมีพลังงานของการที่มีปัญหาในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาการขัดแย้งในด้านการงานบ้างก็ได้นะมีไพ่พลังงานของเดทจบเลิกราเพราะไม่ไม่ไม่เป็นไพ่พลังงานของสิ้นสุดแห่งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความเป็นอิสระในตัวตนของคุณการเริ่มต้นความรักห้วงแห่งความรักเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง นะเป็นพลังงานของคู่คนที่คุ้นเคยคำอธิษฐานของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันคนที่มี ศีลที่เสมอคนที่มีความชัดเจนในความรู้สึกและ พร้อมที่จะก้าวเดินพร้อมที่จะจับมือเคียงข้างกันไปกับคุณนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอไพ่พลังงานสรุปและแนะนำนะครับ มีไพ่พลังงานของ Knight of Wands การเดินทางของคุณในเส้นทางของคุณความตั้งใจของคุณความมุ่งมั่นของคุณความมุมานะของคุณนะครับเป็นพลังงานแห่งการที่เราจะก้าวเดินสู่เส้นทางต่างๆในตัวของเราเองมีการที่เราจะได้พบเจอสิ่งมากมาย ในเส้นทางเดินของเรามีโอกาสแห่งการพบเจอคนที่พร้อมที่จะเติมเต็มในหัวใจพร้อมที่จะเติมเต็มในความรู้สึกสองถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานความเอาใจใส่การดูแลคู่คนที่ใช่คู่คนที่รู้ใจเป็นไพ่พลังงานของ King of Pentacles เป็นพลังงานความสดใส ความร่าเริงความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะ เป้าหมายแห่งความสำเร็จของคุณรอคุณอยู่นะ เป็นพลังงานของ The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือการที่เราไปเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองเพื่อต่อยอดในอนาคตของเราก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานการที่มีการไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะ มีพลังงานของสิบเหรียญความมั่งคั่งความมั่นคงทางด้านการเงินเงินเก็บที่เพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้น มีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นความรักที่ดี ความรู้สึกที่ยังผิดหวังอยู่กับอดีตที่ผ่านมา มันยังทิ่มแทงในความรู้สึก แต่บางที เราอาจที่จะ ได้พบเจอกับคนใหม่ๆก็ได้นะ ในความรู้สึกในข้างหน้าของเรากับสิ่งต่างๆเนี่ยมีคนที่อาจที่จะรู้ว่าคุณเคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเสียใจในเรื่องความรักมา หรือจบกับใครมาก็ได้ The Tower การจับได้ การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในหัวใจไม่ได้ เป็นไพ่พลังงานของดาวอังคารนะ คนเกิดวันอังคารก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่เราตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำอนาคตให้กับเราให้ดี ดีในวันเวลาที่เป็นของเราก็ได้นะ ความตั้งใจของคุณ ความทุ่มเทของคุณ การที่เราจะทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้เพื่ออนาคต การที่ในข้างหน้าของคุณสิ่งใหม่ๆโชคดีกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนโชคแบบฟุกๆก็ได้นะครับ อ่า เลขนำโชคของคุณอาจที่จะมีพลังงานของเลขหนึ่งกับเลขหกนะ อ่า แล้วก็เลขสิบนะครับ อ่า เป็นพลังงานของเลขนำโชคนะ อ่า มีไพ่พลังงานของเลขเก้าด้วยนะ อ่า เป็นพลังงานของเก้าเหรียญเนี่ย เป็นพลังงานความเป็นอิสระความสุขที่อยู่กับตัวเอง การสร้างอนาคตให้กับตัวเอง โอกาสแห่งการเริ่มต้นสิ่งต่างๆ มันก็อยู่ที่คุณนะ คุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งต่างๆ ด้วยตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานแห่งการพบเจอโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณ ก็ได้นะ ในช่วงนี้ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน อยู่ด้วยกันแล้วจะมีพลังงานการที่เราจะ เรียนรู้กันสร้างด้วยกัน สร้างอนาคต ไปด้วยกัน คอยปลอบโยน คอย ดูแล คอยห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์หมอโต๊ดก็ทิ้งไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วนะครับ สวัสดีกับทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ